สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝาก ในวันนี้นะคะพี่ก็จะมาอัดคลิปต่อนะคะสำหรับคลิป 78 ใบคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่านะคะ คราวนี้ก็จะเป็นไพ่กลุ่มดาบนะคะ เป็นเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ไพ่ใหญ่ 22 ใบจบไปแล้ว กลุ่มไพ่ ถ้วยแล้วก็กลุ่มไพ่ดาบก็จบแล้ว พูดผิดค่ะ กลุ่มไพ่ถ้วยกับกลุ่มไพ่ไม้จบแล้ว วันนี้ก็มาถึงไพ่ดาบ วันนี้ก็จะเป็นไพ่หนึ่งดาบ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็นไพ่ดาบทุกคนน่าจะเดาได้ง่าย ๆนะคะ ว่าโดยส่วนใหญ่ไพ่ดาบเนี่ยจะเป็นในลักษณะที่ไม่ได้พูดถึงความรื่นรม ดังนั้น หากถามว่าคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่า แน่นอนเขาก็ไม่ได้พูดว่าคนรักเก่าจะกลับมา แต่ถามบอกว่ามันมีการติดต่อกระทันหันได้ไหมล่ะ ได้ แต่ถ้าเกิดว่าไพ่หนึ่งดาบติดต่อกระทันหันนั่นมันหมายถึงว่าอะไรคะหนึ่งดาบโดยส่วนใหญ่แปลว่ามีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้ง ถ้าแรงๆเลยก็อาจจะแบบ ไลน์มาต่อว่ากันหรือด่ากันแบบนั้นก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นของความหมายไพ่หนึ่งดาบนะคะ โดยส่วนใหญ่ไพ่หนึ่งดาบเนี่ย เราจะไม่ค่อยใช้กับความหมายในลักษณะตรงที่ว่าถ้าติดต่อมาแล้วจะดีๆ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดติดต่อมาแล้วก็น่าจะมีเรื่องของปัญหา ถ้าไม่ใช่มีเรื่องของปัญหาก็ต้องมีเรื่องตรงที่ว่าจะต่อว่ากันแรงๆ เราก็ต้องพูดกันแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดกลับหัวล่ะ ถ้ากลับหัวเนี่ยต้องบอกเลยว่าการกลับมามันไม่ดีอยู่แล้ว ขนาดหัวตั้งนะคะ ยังไม่ค่อยดีเลย ถ้าหัวกลับเนี่ยกลับมาก็ต้องหมายถึงการปรารถนาทางเพศนะคะ คือคนเราเลิกกันไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่ากลับมามีจุดประสงค์ทางเรื่องเพศ มันก็เป็นไปได้ในบางคู่ที่ก็รับกลับมา แต่ว่าในลักษณะหนึ่งดาบหัวกลับเนี่ยจะไม่ค่อยดี ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการคุกคามทางเพศ หรือจะขอมีเพศสัมพันธ์โดยที่ทางเจ้าชะตาคนที่มาดูไพ่อาจจะไม่เต็มใจก็ได้แบบนี้นะคะ หวังว่าน้องๆก็คงได้ความรู้กันไปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม kratibnoi trendytarot ด้วยนะคะ อีกนิดนึงค่ะประชาสัมพันธ์ไว้ว่าตอนนี้ก็เริ่มรับสมัครการเรียน basic รอบใหม่แล้วนะคะ คือรับสมัครช่วงนี้แล้วก็จะเรียนในช่วง ต้นปีหน้าซึ่งก็เป็นเดือนมกรากุมภาแล้วก็มีนาค่ะ เอกสารที่ใช้ประกอบในการบรรยายลืมบอกไปว่าเป็นโรแมนติกทารอตนะคะสำหรับวันนี้ก็มีความสุขกันมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ